4 คนเกิดวันนี้มีเกณฑ์ได้รับลาภลอย ได้พบคู่แท้ กิจการการงานรุ่งโรจน์รุ่งเรืองได้แก่ฮันแน่ฮันแน่ ติ๊งนองติ๊งนอง แม่หมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนรับชมรับฟังคลิปเพื่อเป็นค่าครูก่อนด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม YouTube และ TikTok ชื่อ Tarot by Lilyn นะสำหรับท่านใดอยากดูดวงส่วนตัว อยากดูดวงแม่นๆ ทักไลน์ได้เลย ใครที่ยังไม่รู้ลัคนาราศีหรือธาตุของตัวเอง แม่หมอมีไว้ในคอมเมนต์นะคะ สามารถดูได้เลย 4 คนเกิดวันนี้ได้แก่ 1. ผู้ที่เกิดวันอังคาร 2. ผู้ที่เกิดวันพฤหัส 3. ผู้ที่เกิดวันศุกร์ และ 4. ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ฮันแน่ฮันแน่ มีเกณฑ์ได้รับลาภลอย ได้พบคู่แท้ กิจการการงานรุ่งโรจน์รุ่งเรือง จะเห็นได้ว่ามีไพ่10ถ้วยนะคะ เป็นไพ่ของการที่ได้พบคู่แท้นะ มีกิจการการงานที่รุ่งเรืองอิ่มตัวเหมือนกับ10ถ้วยเลย ปัญหาใดๆที่มีมาตั้งแต่นมนานแล้วนะคะ เป็นปัญหาขัดแย้งไม่ว่ากับคนรอบข้างหรือว่าคนใกล้ชิดจะมาลายหายไปนะ Justice เข้ามาช่วยแล้วจะได้รับความยุติธรรมและได้รับการสะสางนะ สิ่งที่ผ่านมาแล้วขอให้ผ่านไป สิ่งใหม่ๆกำลังจะเริ่มต้น สิ่งที่ผ่านไปแล้วแม่หมอขอให้อโหสิกรรมแล้วแต่กันนะคะ หมดเวรหมดกรรมกันแล้วนะ ใครที่ทำกิจการการงานอยู่จะรุ่งโรจน์รุ่งเรืองมากเลยล่ะ Judgment ขึ้นมา จะขอความช่วยเหลือจากใครจากบริวาร จากลูกน้องหรือหัวหน้าก็จะได้รับความช่วยเหลือเต็มที่ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคอยู่มากมาย แต่ในช่วงนี้และต่อจากนี้ไปคุณจะได้รับการช่วยเหลืออย่างดีแน่นอนค่ะ แม่หมออยากจะให้คุณหมั่นรักษาศีล ทำบุญทำทานและนั่งสมาธิแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเสริมสร้างบุญและกุศลในการทำงานนะคะ ขอให้ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปของแม่หมอ มีความสุข มีความเจริญและก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อรับชมรับฟังและไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ กดติดตามได้ที่ YouTube และ TikTok Tarot by Lilyn เลย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ